สวัสดีค่ะนักเรียนม หนึ่ง นะคะ วันนี้ครูกวางก็จะพานักเรียนนะคะ มาออกแบบหน้าปก Portfolio นะคะ ด้วยแอป Canva นั่นเองนะคะ แอป Canva นะคะเป็นกราฟิกนะคะ รูปแบบออนไลน์ หรือว่านักเรียนจะสามารถติดตั้งลงในโทรศัพท์ของนักเรียนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปสร้างผลงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องของการติดตั้งลงโทรศัพท์ก่อนนะคะ หรือว่าจะเข้าใช้งานผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้สองช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถติดตั้งนะคะ ถ้าใครต้องการอยากจะติดตั้งลงในโทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็น iOS นะคะ ก็จะต้องไปดาวน์โหลดที่ App Store นะคะ ส่วนใครเป็นระบบ Android นะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้เลยค่ะในที่นี้ครูกวางก็จะเป็น iOS นะคะ ครูกวางก็จะไปที่ App Store แบบนี้เลยค่ะ แล้วให้นักเรียนนะคะ search ค้นหานะคะว่า Canva แบบนี้นะคะอ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ อันนี้ครูกวางโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็ให้นักเรียนนะคะมาที่ Google นะคะ Google ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย search เข้าไปเลยนะคะ C A N V A แบบนี้ค่ะ นักเรียนจะเจอกับเว็บนี้นะคะ ที่บอกว่าทำงานร่วมกันและสร้างงานออกแบบกราฟิกเนี่ยตรงนี้ค่ะนักเรียน นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย หรือว่านักเรียนจะเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ ลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย นักเรียนก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ นักเรียนจะเจอกับหน้านี้ก็จะต้องทำการสมัครใช้งานนะคะ สมัครใช้งานก่อนที่เราจะ เข้าไปสร้างชิ้นงานนะคะ สมัครใช้งานด้วย Gmail หรือว่าอีเมลของเราเนี่ยแหละค่ะ นักเรียนก็จะมีเข้าสู่ระบบด้วย Google นะคะ เข้าสู่ระบบด้วย Facebook ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ตรงนี้ถ้าใครใช้ iOS นะคะ ตรงนี้เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบเข้าผ่านเว็บออนไลน์ในโทรศัพท์เนี่ยถ้านักเรียนไม่อยากติดตั้งนักเรียนก็เข้าผ่านออนไลน์ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากติดตั้งนักเรียนก็ทำตามวิธีที่ครูกวางบอกทางช่องทางที่หนึ่งได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูกวางขอสวิตช์กลับไปที่อ่าที่นักเรียนติดตั้งในโทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยนักเรียนจะต้องเข้าใช้ผ่านออนไลน์นะคะ เข้าใช้ผ่านออนไลน์โดยไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search Canva เหมือนที่ครูกวางบอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์เนี่ยก็คือสามารถติดตั้งลงในเครื่องได้ก็จะมีแอปให้โหลดนะคะ ตรงนี้อ่ะเข้ามาแล้วเปิดเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องสมัครเข้าใช้งานก่อน ในที่นี้ครูกวางจะสมัครผ่าน Gmail นะคะ ครูกวางก็จะเลือกดำเนินการต่อด้วย Google อ่ะเขาก็จะถามนะคะว่าเราจะใช้เมลไหนหรือว่าเรามีอ่า Gmail ไหนที่อยู่ในบัญชีของเรานะคะ ในเครื่องโทรศัพท์ของเราอ่ะในที่นี้ครูกวางก็จะใช้เป็นเมลนี้เลยนะคะ อ่านักเรียน ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีให้ถามนะคะ เกี่ยวกับรหัสผ่าน นักเรียนก็กรอกรหัสผ่านได้เลยนะคะ ตรงนี้ แต่ครูกวางเนี่ยเคยสมัครแล้วนะคะ พอคลิกที่เมลแล้วมันก็จะลิงก์ ลิงก์เข้ามาหน้านี้ได้เลย หรือว่าใครที่มีเมลในโทรศัพท์อยู่แล้ว ล็อกอินในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถลิงก์เข้ามาที่หน้าเว็บนี้ได้เลยอ่ะตรงนี้ขวามือด้านบนนะคะ ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้ของเรานะคะ เป็นการตั้งค่าบัญชีนะคะ แล้วก็สามารถออกจากระบบตรงด้านนี้เลยก็ได้อ่ะหน้าตาแอปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ครูกวางใช้ในรูปแบบของ iPad นะคะ มันก็จะตำแหน่งการวางปุ่มของเมนูนะคะ ก็จะ เป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้โทรศัพท์นะคะ นักเรียนไม่ต้องงงเนาะว่าทำไมปุ่มเมนูเนี่ยไม่เหมือนกับครูกวางเลยนะคะ ซึ่งหน้าจอแสดงผลนะคะในคอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่า ก็จะเห็นกว้างมากกว่านะคะ ส่วน iPad เนี่ยก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้ ส่วนในโทรศัพท์เนี่ยในรูปแบบสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะปุ่มเมนูเนี่ยก็จะมีความแคบลงนะคะ ก็จะอาจจะอยู่ข้างล่างนะคะ นักเรียนก็ให้นักเรียนเนี่ยลองลองดูนะคะ เพราะว่ามันอยู่คนละตำแหน่งแต่ว่าความหมายหรือว่าชื่อปุ่มเนี่ยชื่อเมนูต่างๆนะคะเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆแอป Canva นะคะก็จะมีทั้งรูปแบบเสียเงินนะคะ และแบบใช้งานฟรีนะคะครูกวางแนะนำว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้แบบฟรีนะคะ เพราะว่าแบบฟรีเนี่ยก็สามารถ สร้างงานนะคะ มี template หรือว่ามีลูกเล่นอะไรให้ใช้พอสมควรนะคะ นักเรียนหรือว่าถ้าอนาคตเนี่ยนักเรียนเเกิดสนใจนะคะ สร้างงานในโปรแกรมนี้มากขึ้นนะคะ นักเรียนก็อาจจะดูนะคะว่าเ, เสียเงินเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้แม่แบบหรือว่า template ที่มากยิ่งขึ้นเหมาะกับการใช้งานนะคะ แต่ตอนนี้นักเรียนก็คือใช้แบบฟรีนะคะ แบบฟรี แล้วเวลาที่เราเลือกแม่แบบหรือว่าเลือก template อะไรต่างๆนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูด้วยว่าตรงไหนแบบฟรีนะคะ หรือว่าแบบที่เสียเงินนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกดแบบฟรีเนาะให้เลือกดูดีๆนะคะ
ในส่วนนี้การสร้างงานการออกแบบ Portfolio นะคะครูกวางจะใช้กระดาษขนาด เอ สี่ นะคะ ในเมื่อนักเรียนคลิกตรงสำหรับคุณนะคะ ก็จะมีแม่แบบให้เลือกมากมายว่าเราต้องการออกแบบงานให้ตรงกับงานชนิดไหนนะคะ ก็จะมีงานนำเสนอตัวอย่างเช่นนะคะ งานนำเสนอโปสเตอร์ เอกสารขนาด เอ สี่ โลโก้นะคะ ใบสมัครงานโพสต์ Instagram อินโฟกราฟิก ตรงนี้นักเรียนสามารถเลื่อนดูได้เลื่อนดูได้นะคะ ในส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นงานออกแบบของคุณนะคะ งานออกแบบของคุณ หรือว่านักเรียนจะมาที่ขีดสามขีดขวามือตรงนี้ก็ได้นะคะ งานออกแบบของคุณ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานออกแบบที่ ครูกวางเคยออกแบบไว้นั่นเอง เป็นที่เก็บงานของเรานะคะ ก็จะเซฟอัตโนมัติเลย ในที่นี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ไปว่า A นะคะ A แบบนี้เลย เอ สี่ เอ สี่ เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกเอกสารขนาด เอ สี่ พอได้แบบนี้แล้วเอกสารขนาด เอ สี่ ตรงนี้จะเป็นแม่แบบที่ในตัวอย่างนะคะ สามารถใช้ฟรีได้นะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าในที่นี้ครูกวางจะให้นักเรียนนะคะ เลือกเป็นกระดาษว่าง นักเรียนเลือกเป็นกระดาษว่างแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่การทำงานนะคะ ของกระดาษแบบนี้เลยนะคะ เป็นพื้นที่การทำงานตรงนี้สามารถยืดขยายกระดาษได้แบบนี้ หรือว่าจะกดที่ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้นะคะ มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปโหลดนะคะ เวลาเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ รูปภาพก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ ในคลังภาพโทรศัพท์ของนักเรียนเลย แต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ยก็จะมีให้กดเลือกว่าเราจะดาวน์โหลดเป็นรูปภาพ หรือเป็นวิดีโอ หรือว่าเป็นเอกสาร พี ดี เอฟ นะคะ หรือว่าเราจะกดตรงนี้ด้วยก็ได้ นี่ก็จะมีบันทึกเป็นบันทึกรูปภาพเป็นนะคะ ตรงนี้ได้เลย อ่ะ ตรงนี้นะคะแม่แบบแม่แบบคืออะไรแม่แบบก็คือเป็น template สำเร็จรูปนะคะที่ที่ในโปรแกรมมีให้เนาะตรงนี้นะคะ หรือว่าจะค้นหาแม่แบบได้ที่ตรงนี้ได้เลย องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบคืออะไรองค์ประกอบก็คือการตกแต่งนะคะ การตกแต่งงานของเราก็จะมีทั้งพื้นหลังนะคะอ่ะมีพื้นหลัง มีกรอบนะคะ มีการ์ตูนนะคะ มีพื้นหลังสีน้ำเงินนะคะ ในส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นใช้งานล่าสุดนะคะ สิ่งที่เราได้ใช้งานล่าสุดว่าเราใช้ในรูปอะไรบ้างมันก็จะขึ้นนะคะ เส้นและรูปทรงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ใช้เนาะ เส้นและรูปทรงสามารถกดดูทั้งหมดได้ มีกราฟิกนะคะ แล้วก็มีภาพถ่าย มีแผนภูมินะคะ มีกรอบนะคะ มีกรอบเอาไว้ให้เราใส่รูปให้เป็นในแบบต่างๆเนาะ แบบนี้เลย หรือว่าเราจะไปที่พื้นหลัง เราก็จะเห็นเป็นพื้นหลังแบบนี้นะคะ นักเรียนถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปแล้วมันเป็นคำว่าฟรีนะคะอันนี้สามารถใช้ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปมงกุฎแบบนี้แล้วเขียนว่าโปร แสดงว่าเสียเงินนะคะ นักเรียนนักเรียนจะต้องดูตรงนี้ดีๆเนาะ อ่ะแล้วก็จะมีภาพถ่ายนะคะ มีกราฟิก มีวิดีโอ มีเสียง หรือเราต้องการในส่วนอื่นให้นักเรียนนะคะ ค้นหาลงไปได้เลยนะคะอ่ะในส่วนนี้อัปโหลดนะคะ อัปโหลดคืออะไร ถ้าเราต้องการภาพจากภายนอกใน Google ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าคลังภาพรูปของเราในโทรศัพท์ นักเรียนสามารถมาที่เมนูอัปโหลดตรงนี้ได้ แล้วก็ไปที่อัปโหลดสื่อนะคะ แล้วก็ไปยังคลังรูปภาพก็ไปโหลดภาพของเราเข้ามานั่นเอง ในส่วนของข้อความนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งข้อความนั่นเองนะคะ ก็จะมีเพิ่มหัวเรื่อง มีเพิ่มหัวเรื่องย่อย เพิ่มข้อความในส่วนเนื้อหาเล็กน้อย แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเป็นอ่าเป็นข้อความสำเร็จรูปที่โปรแกรมมีให้นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมว่าจะดูว่ามันฟรีหรือว่าเป็นแบบเสียตังค์นะคะ อ่ะอันดับแรกนะคะครูกวางก็จะไปที่องค์ประกอบเลยให้นักเรียนนะคะออกแบบตามจินตนาการของนักเรียน แต่วิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างตัวอย่างนะคะ หน้าปก Portfolio ในรูปแบบของครูกวางเนาะ ตรงนี้นะคะก็ไปที่เส้นและรูปร่างดูทั้งหมด ครูกวางจะเลือกใช้เป็นวงกลมนะคะอ่ะถ้าเราต้องการใช้นะคะ ให้นักเรียนคลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งนะคะเนี่ยวงกลมของเราก็จะมาแบบนี้นะคะ คลิกลงไปหนึ่งครั้งอ่ะโอเค เราได้วงกลมหนึ่งวงกลมแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องครูกวางต้องการใส่ใส่สีให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่วงกลมได้เลย และก็ไปเลือกสีนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเริ่มต้นนักเรียนสามารถเลือกได้เลย หรือว่าถ้าเกิดว่ายังคิดว่าไม่สวยพอก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เลือกสีใส่สีลงไปได้เลย ตามที่นักเรียนจินตนาการไว้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถปรับยืดขยายวงกลมได้เลยนะคะ นักเรียนก็นำมาใส่แบบนี้ หรือนักเรียนอยากจะให้มันหมุนแบบนี้นักเรียนก็สามารถมาที่ตรงลูกศรแบบนี้ได้นะคะ อ่ะ อ่ะพอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอันดับต่อไปครูกวางก็จะทำการใส่รูปเนาะใส่รูปนะคะ โดยที่ครูอยากให้รูปเนี่ยเป็นในลักษณะวงกลม หรือว่าเป็นในลักษณะอื่นๆนะคะ ให้นักเรียนมาคลิกคำว่ากรอบ ตรงนี้เลยอ่ะแล้วครูกวางอยากให้รูปเนี่ยเป็นแบบลักษณะแบบวงกลมนะคะครูกวางก็คลิกไปแบบนี้ อ่ะพอครูได้แบบนี้แล้วนะคะครูกวางก็จะจัดให้มันตามที่ครูต้องการ และให้นักเรียนนะคะ มาที่อัปโหลดครูก็ไปที่อัปโหลดสื่อนะคะ แล้วก็ไปเอาภาพมาแต่ในที่นี้ครูกวางเอามาแล้วครูกวางก็จะคลิกที่ภาพของครูนะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ เอาภาพไปทาบระหว่างวงกลมนะคะ ระหว่างกรอบกรอบรูปแบบวงกลมที่เราได้นำมาวางไว้ แล้วก็ให้ปล่อยลงไปนะคะ นักเรียนก็จะได้ภาพในลักษณะวงกลมแบบนี้นักเรียนนักเรียนก็สามารถจัดขนาด ได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปครูกวางก็จะใส่เส้นขอบเข้าไปนิดนึงนะคะ โดยไปที่ รูปร่างนะคะ ตรงนี้เลยรูปเส้นและรูปร่าง แบบนี้นักเรียนสังเกตตรงตรงช่องค้นหามันก็จะมีคำว่าเส้นและรูปร่างแบบนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้กดลบออกแบบนี้ก็จะกลับมายังหน้าแรกแบบนี้นะคะ อ่ะโอเค ตรงนี้ครูกวางจะใช้เป็น เส้นขอบตรงนี้นะคะ เส้นขอบแบบนี้เลยอ่ะครูกวางก็จะเอามาใส่ด้านล่างนะคะ นักเรียนครูกวางก็จะพลิกพลิกแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ลากมาใส่จัดมุมให้ดีนะคะ ถ้าใครต้องการเพิ่มขนาดแบบนี้ก็คือได้เลยนะคะ แล้วแต่นักเรียน จัดตามความสวยงาม ตรงนี้ครูกวางจะเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ นักเรียนเปลี่ยนสีเนาะอ่ะครูจะใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองและสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้แล้วองค์ประกอบภาพต่อไปทำการใส่ข้อความนะคะ ข้อความตรงนี้ เพิ่ม อ่ะตรงนี้นักเรียนจะใช้สำเร็จรูปก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะใช้เป็นเพิ่มหัวเรื่อง นักเรียนจะตกแต่งด้วยตนเองนะคะ โปรแกรมนี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนเป็นการออกแบบกราฟิกในรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งเขาจะมีเกี่ยวกับสำเร็จรูปให้อยู่แล้วนะคะ ในที่นี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะพิมพ์ไป Portfolio เนาะแปลว่าแฟ้มสะสมผลงานนะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้เป็นหน้าปกนะคะ ในการ สมัครเรียนต่อหรือว่าเป็นแฟ้มสะสมผลงานของเรา หรือว่านักเรียนนะคะต้องการออกแบบกราฟิกอย่างอื่นนะคะ ให้นักเรียนมาใช้ในโปรแกรมนี้ได้เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ P O R T R T F O L I O อ่ะ พอได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิก แล้วก็ให้ไปเลือกที่ฟอนต์เลย ฟอนต์ตัวอักษร ถ้านักเรียนอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษรให้นักเรียนเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้ฟอนต์สไตล์ไหนนะลูก อ่ะครูกวางอยากได้ฟอนต์สไตล์ประมาณนี้แหละค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ฟอนต์เดิมเนาะ ตรงนี้เลย แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกในกรอบให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้ ตรงนี้สามารถเพิ่มนะคะ เพิ่มตัวขนาดตัวอักษรได้นะคะ แบบนี้เลย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย อ่ะพอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูกวางก็จะขอเอ่อใส่นะคะ ใส่เอ่อ การตกแต่งนิดนึงนะคะ โดยที่ครูเนี่ยจะใส่เป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลม นักเรียนสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการนะคะ ใช้เชฟสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าการจัดวางองค์ประกอบนะคะ ควรที่จะไม่ให้มันเยอะเกินไปและรกเกินไปนะคะ อันนี้ตรงนี้นักเรียนก็จะต้องลองพิจารณาดูนะคะว่า ควรจะใส่ตรงจุดไหนนะคะ เป็นการออกแบบกราฟิกในจินตนาการของนักเรียนนะคะ อ่ะครูกวางก็จะเพิ่มลูกเล่นนะคะ ลูกเล่นลงไปแบบนี้เลย ก็จะเป็นวงเล็กวงใหญ่หน่อยนะลูก ก็ไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะตรงนี้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้เนาะ อ่ะต่อไปครูกวางก็จะใส่ข้อความนะคะ ตรงนี้สามารถใช้สำเร็จรูปได้นะลูก แต่ว่าครูกวางจะใช้เป็นเพิ่มหัวเรื่องย่อยนะคะ ครูจะใส่เป็น คติประจำใจนะคะ คติประจำใจ ให้นักเรียนดับ ตรงนี้พอนักเรียน double click เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ได้ไหม อ่ะ double click เข้าไปนะคะ คติประจำใจนะคะ อ่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวอักษรนิดนึงนะคะ ลูกเปลี่ยน เปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรตรงนี้ได้เลย แล้วแต่เรานะคะลูก นักเรียนลองไปปรับใช้นะคะ นักเรียนลองไปดีไซน์ดูนะลูก ตรงนี้สามารถทำได้หลายอย่าง โลโก้สินค้า ตกแต่งภาพสินค้านะคะ แบรนด์สินค้าได้ทั้งหมดนะคะ นี่เป็นการออกแบบกราฟิกง่ายๆนะคะ ง่ายๆบนออนไลน์เนาะ โดยแอป Canva นะคะ ซึ่งยังมีอีกมากมายหลายแอปนะคะ นักเรียนสามารถลองศึกษาดูได้นะคะ ครูกวางก็จะทำการเลือกฟอนต์เนาะ ฟอนต์ที่คิดว่า เอ่อ น่าจะโอเคนะคะสำหรับครู อ่ะ ตรงนี้นะคะก็ สามารถปรับแต่งได้เลยนะคะ รูปใหญ่ไปนักเรียนก็สามารถลดขนาดลงได้ อ่ะโอเค ต่อไปนะคะ ครูกวางก็จะใส่เป็นเกี่ยวกับนะคะ ออกแบบโดย ตรงนี้เราก็จะใช้ อ่า ใส่เครดิตของเรานิดนึงนะคะ ใส่เครดิตของเราลงไปนิดนึง อ่ะ ออกแบบ นะคะ ออกแบบ by เป็นชื่อ ให้นักเรียนใส่ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็เลขที่ห้องมานะคะ ตรงนี้ครูกวางก็จะใส่เป็นครูกวางเนาะ อ่ะ แบบนี้เลยนะคะ นักเรียนก็ อ่า เปลี่ยนฟอนต์อะไรได้ตามใจชอบนะลูก อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ครูก็จะเป็นเพิ่มหัวข้อในส่วนนี้เล็กน้อย ก็จะใส่ชื่อโรงเรียนนะคะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนตามจินตนาการนะลูก แต่ว่านักเรียนใส่ใส่องค์ประกอบของภาพตามตามที่ครูใส่นะคะ คติประจำใจนะคะ ชื่อ อ่า Portfolio นะคะ แล้วก็ใส่รูปภาพเนาะ แล้วก็ออกแบบโดยใครนะคะ โรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ แต่เรื่องสีเรื่องการวาด shape อ่า เรื่องการใส่ shape นะคะ เรื่องการตกแต่งเนาะ ตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปครูกวางอยากใส่ลูกเล่นให้กับคำว่า Portfolio นิดนึงนะคะ ครูก็จะไปที่ อ่ะ รูปร่างตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเค ครูจะใส่เส้นขอบให้เขานิดนึงนะคะ ตรงนี้ อ่ะโอเคนะคะ แต่ตรงนี้ครูกวางขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนาะแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย อันดับต่อไปนักเรียนคลิกที่พื้นหลังนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เลือกพื้นหลังได้ได้ตามใจชอบเนาะตามตามที่นักเรียน หรือว่าจะใส่เป็นลวดลายก็ได้นะลูก อ่ะโอเค ของครูกวางจะออกก็จะออกมาโทนนี้นะคะ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีม่วงแบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่านักเรียนจะต้องการใส่สติกเกอร์อะไรเพิ่มเติมนะคะ มาที่องค์ประกอบและสามารถใส่ได้เลยนะคะอ่ะโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วให้นักเรียนนะคะ กดที่ลูกศรตรงนี้ได้เลยนะคะ บันทึกเป็นรูปภาพอ่ะรูปภาพก็จะทำการ นะคะ บันทึกนะคะ แล้วไปอยู่ในคลังรูปภาพแล้วนักเรียนก็นำรูปภาพนั้นนะคะ ส่งมาทางลิงก์ส่งงานครูกวางได้เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็การออกแบบ Portfolio นะคะ ผ่านแอป Canva ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ